โดยคลิปนี้ผมถือว่าเป็นคลิปภาคต่อนะของคลิปความแตกต่างระหว่าง Demon กับ Devil ที่ผมได้เคยทำไปเมื่อ 2 ปีก่อนนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าหากใครอยากจะดูรู้เรื่องนะครับผมก็โปรดกลับไปดูคลิปนั้นก่อนได้เลยนะ และสำหรับวันนี้เรานั้นมาเริ่มกันเลยเหล่าปีศาจ Devil และอสูร Demon พวกเขานั้นยังคงเกณฑ์ไพร่พลในเมืองซีกิลเพื่อที่จะสานต่อสงครามเลือดของพวกมันต่อไป แต่ข้าพเจ้านั้นขอเตือนเหล่านักผจญภัยทั้งหลายเลยว่าในสงครามเลือดนั้นไม่มีสมบัติหรือเกียรติยศใดที่พวกเจ้านั้นต้องการ พวกเจ้านั้นจะถูกส่งไปยังแนวหน้าเป็นเพียงเบี้ยเท่านั้น หากเจ้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาแล้วก็ จงอยู่ให้ห่างจากพื้นที่แห่งนั้น และอย่าได้เข้าร่วมในสงครามเลือดเป็นอันขาด สงครามเลือดนั้นคือสงครามชั่วนิรันดร์ที่เกิดขึ้นระหว่างปีศาจ Devil และอสูร Demon ในดินแดนเบื้องล่างอย่าง Lower Plane ไม่มีผู้ใดทราบถึงเป้าหมายที่แท้จริงของสงครามเลือด มันนั้นอาจจะเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรืออาจจะเป็นการลุกลานเพื่อยึดครองดินแดนและทรัพยากร และโดยแก่นแท้แล้ว สงครามเลือดนั้นคือการต่อสู้ระหว่างความเป็นระเบียบและความโกลาหลเหล่าปีศาจ Devil เป็นตัวแทนของอุดมการณ์แห่งความเป็นระเบียบ และอสูร Demon ที่เป็นตัวแทนของอุดมการณ์แห่งความโกลาหล ทั้งฝ่ายโกลาหลและฝ่ายเป็นระเบียบ ต่างก็หวังให้อุดมการณ์ของตนนั้นสามารถครอบครองดินแดน Lower Plane ได้ และด้วยสันดานในความชั่วร้ายของทั้งสองเผ่าพันธุ์แล้ว พวกเขานั้นเลือกที่จะใช้วิธีการในการทำสงครามเพื่อแก้ไขปัญหา ดังนั้นปีศาจ Devil และอสูร Demon จึงตกอยู่ภายในสงครามอันไม่มีที่สิ้นสุด โดยเหล่าอสูร Demon นั้นจะล่องไปตามแม่น้ำสตริกไปยังอาณาเขตของเหล่าปีศาจ Devil ซึ่งนั่นก็คือขุมนรกทั้ง9บาโทเฮล พวกเขานั้นจะทำการต่อสู้ที่ชั้นที่ 1 ของขุมนรกทั้ง 9 อย่างเอเวอร์นัสตลอดทั้งปี ในขณะเดียวกันปีศาจ Devil ก็พยายามที่จะทำการยึดครองประตูสู่บ้านเกิดของเหล่าอสูร Demon อย่างห้วงอเวจี The Abyss ซึ่งนั่นก็คือสถานที่ที่เรียกว่าทุ่งราบแห่งหมื่นประตูพาซูเนีย โดยพยายามจะยึดครองมันใช้เป็นฐานที่มั่น ในการค่อยๆลุกลานทั่วทั้งขุมนรก Abyss แต่ถ้าว่าจนถึงปัจจุบันทั้งสองฝ่ายนั้นไม่มีความคืบหน้าใดๆ สงครามเลือดนั้นเป็นการรักษาสมดุลของพหุจักรวาลเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าพลังแห่งความชั่วร้ายนั้นจะไม่แพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของพหุจักรวาล ทั้งสองฝ่ายในสงครามนั้นมีกองกำลังที่ทัดเทียมกัน อสูร Demon นั้นไม่สามารถเอาชนะปีศาจ Devil ได้ และในขณะเดียวกันเหล่า Devil นั้นก็ไม่สามารถสังหารเหล่า Demon ให้สิ้นซากได้เช่นเดียวกัน โดยฝ่าย Demon ที่โกลาหลนั้นมีจำนวนและพละกำลังที่เหนือกว่า แต่ขาดผู้นำที่เป็นเอกภาพไม่มีความเป็นระเบียบวินัย แต่เหล่า Devil นั้นแม้จะไม่มีความได้เปรียบด้านพละกำลัง แต่พวกมันนั้นมีวินัยและยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยม อย่างไรเสียก็ตาม การที่เหล่า Devil นั้นทำการจัดทัพเป็นรูปขบวนสี่เหลี่ยมเหมือนกับเต้าหู้เข้าสู่สนามรบก็มักจะถูกกลืนหายไปในคลื่นมนุษย์ของเหล่าอสูร Demon โดยสงครามนี้นั้นดำเนินมาแล้วนับร้อยล้านปี และดำเนินต่อไปนับตั้งแต่พหุจักรวาลได้ถือกำเนิดขึ้น โดยนอกจากปีศาจ Devil และอสูร Demon แล้วก็ยังมีเหล่า Demon DAEMON และมนุษย์อีกมากมาย ที่เคยเข้าร่วมในสงครามเลือดมาแล้ว โดยในบรรดาเหล่า Demon พวกเขานั้นอยู่ใน Unleashment ความชั่วร้ายที่เป็นกลาง Neutral Evil จะมีฝ่ายหนึ่งที่เรียกว่ายูโกลอสพวกยูโกลอสนั้นมักจะปรากฏตัวในสนามรบในฐานะทหารรับจ้าง โดยตามตำนานนั้นเล่าว่า ยูโกโรสตนแรกนั้นถูกสร้างขึ้นโดยสมาคมแม่มดราตรีไนแฮกมีเรื่องเล่าลือกันว่าเจ้าแห่งนรกทั้ง9 Archdevil เอสโบเดอุสได้มอบหมายงานนี้ให้แก่พวกนาง สร้างกองทัพ demon ที่ไม่ถูกจำกัดโดยขุมนรกทั้ง 9 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเหล่าปีศาจ devil นั้นจะไม่สามารถออกจาก Lower Plane ได้ และในที่สุดสมาคมแม่มดราตรีนั้นก็ได้ล่มสลายลงท่ามกลางความแตกแยกและความขัดแย้งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหล่ายูโกลอสที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยสัญญาอีกต่อไปก็ได้เป็นอิสระ ตอนนี้นั้นพวกมันนั้นทำการรับใช้เฉพาะผู้ได้ราคาสูงกว่าเท่านั้น โดยเหล่า demon พวกนี้นั้นเข้าร่วมสงครามโลหิตโดยสนใจเพียงอย่างเดียวนั่นคือว่านายจ้างจะให้อะไรเป็นรางวัลแก่พวกมัน และจงอย่าเชื่อว่าพวกยูโกลอสนั้นจะรักษาสัญญา พวกมันนั้นไม่เหมือนกับเหล่า devil ที่มีจิตวิญญาณแห่งการทำสัญญา หากศัตรูให้ค่าตอบแทนที่สูงพอเหล่ายูโกลอสนั้นก็จะฉีกสัญญาและเปลี่ยนข้างในทันที โดยกองทัพ demon เหล่านี้นั้นมีระเบียบมากกว่ากองทัพ demon ที่อึกทึกคึกโครมแต่กระบวนทัพของพวกมันนั้นก็ยังห่างไกลจากความเป็นระเบียบของเหล่า devil หากไม่มีผู้นำที่แข็งแกร่งคอยนำทัพทหารรับจ้างเหล่านี้ โดยที่อยู่อาศัยของเหล่า demon เหล่านี้นั่นคือนรกที่แผดเผาแห่งความชั่วร้ายที่เป็นกลางและสมรภูมิอาชูราโดยพวกมันนั้นจะไม่ถูกพันธนาการโดยนรกเหมือนกับเหล่า demon และ devil กล่าวก็คือว่าพวกมันนั้นสามารถออกจากดินแดน Lower Plane ได้ตามต้องการ เมื่อไม่ได้รับการว่าจ้างกองทัพของพวกมันนั้นก็จะเดินทางข้ามมิติ เพื่อปล้นสะดมและมองหานายจ้าง โดยยูโกลอสนั้นมีลำดับชั้นของพวกมันเช่นกัน ทหารระดับล่างสุดคือเมสโซลอสซึ่งรางวัลนั้นก็คือแรงจูงใจพื้นฐานของเมสโซลอสโดยสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังขอเพียงแค่ทำสัญญาทองคำหรือรางวัลอะไรก็ตาม ก็สามารถทำการดึงดูดเมสโซลอสมาทำการรับใช้ได้อย่างง่ายดายโดยระดับต่อมานั้นก็คืออาคานาลอสเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีหัวเป็นหมาจิ้งจอก มันนั้นฉลาดเกมโกง พวกมันนั้นก็คือคลังสมองของเหล่า demon โดย demon เหล่านี้นั้นยินดีใช้เวลาและพรสวรรค์ของตนเพื่อแลกกับข้อมูลข่าวกรอง และวัตถุเวทมนต์ที่ทรงพลัง ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นข้อมูลได้มากขึ้นเช่นกัน ระดับต่อมานั้นคือไนคารอสมันนั่นคือหน่วยพลล่มชั้นยอด การโจมตีของพวกมันนั้นน่าสะพรึงกลัว รวดเร็ว และไม่มีการเตือนล่วงหน้า ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในภายหลัง และสุดท้ายก็คือบุคคลที่เป็นแม่ทัพในหมู่ยูโกลอสนั่นก็คืออัลโทรอสพวกมันนั้นจะทำหน้าที่เหมือนกับเจ้านาย หรือผู้บังคับบัญชากองทหารรับจ้าง demon นำกองทัพยูโกลอสข้ามมิติเพื่อค้นหานายจ้าง และหาโอกาสในการสังหาร ต่อมานั่นก็คือทหารรับจ้างมนุษย์ในสงครามเลือด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเหล่าปีศาจ devil ที่ว่าจ้างมนุษย์ เพราะว่าพวกมันนั้นมีจำนวนไม่มากพอ และ demon นั้นก็ไม่ถนัดในการสื่อสารกับมนุษย์ โดยชาวบ้านหลายคนนั้นเข้าร่วมสงครามเลือดเพียงเพื่อทองคำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และหลังจากเข้าร่วมสงครามเลือดแล้ว พวกเขานั้นก็เข้าใจว่าสถานที่แห่งนั้นไม่ใช่สถานที่ที่มนุษย์นั้นควรจะอยู่เลยสนามรบหลักของสงครามเลือดนั้นไม่ว่าจะเป็นเอเวนัสหรือทุ่งราบแห่งหมื่นประตูพาซูเนียล้วนไม่เหมาะสำหรับมนุษย์ที่จะอาศัยอยู่ ภายใต้ความร้อนระอุของอากาศพลธนูนั้นทำได้เพียงยิงธนูขึ้นไปบนอากาศ โดยไม่เห็นศัตรูอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่สภาพแวดล้อมจะเลวร้ายเท่านั้น แต่มนุษย์นั้นยังยากที่จะต่อกรกับเหล่า demon ที่มีจำนวนมหาศาล demon ที่ทรงพลังเพียงตัวเดียวก็สามารถสังหารกองทหารมนุษย์ทั้งกองได้อย่างง่ายดายไม่เพียงแต่สภาพแวดล้อมการต่อสู้จะเลวร้ายเท่านั้น แต่มนุษย์ที่เสียชีวิตนั้นจะไม่ได้รับเกียรติใดๆ วิญญาณของพวกเขานั้นก็ยังคงล่องลอยอยู่ใน Lower Plane จนกว่าจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยเหล่า devil และจะทำหน้าที่เป็นเบี้ยในสงครามเลือดต่อไป สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดเมื่อมนุษย์นั้นมาถึง Lower Plane แล้วก็แทบไม่มีโอกาสที่จะได้ไปยังมิติอื่นเลยเพราะทหารรับจ้างธรรมดาคงไม่สามารถ teleport ข้ามมิติได้พวกเขานั้นต้องเอาชีวิตรอดเพื่อบรรลุเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ที่เหล่า Devil นั้นกำหนดไว้จากนั้นทหารรับจ้างนั้นก็ถูกส่งกลับไปยังมิติของตนเองและได้รับรางวัลตามที่กำหนดแต่แทบจะไม่มีมนุษย์คนใดที่สามารถทนต่อความทรมานในสงครามเลือดได้เลยและสงครามระหว่างปีศาจ Demon กับ Devil ก็ยังคงมีการแทรกแซงจากเทพเจ้าจากดินแดน Upper Plane และเมืองซีกิวโดยเทพเจ้าจาก Upper Plane นั้นต้องการกำจัดอำนาจชั่วร้ายในดินแดน Lower Plane ให้หมดสิ้นแต่เนื่องจากข้อจำกัดของพลังแห่งมิติเทพเจ้านั้นจึงไม่สามารถออกจากมิติของตนเองได้ดังนั้นจึงไม่สามารถแทรกแซงสงครามเลือดได้เทพเจ้าใน Upper Plane นั้นหวังว่าสงครามเลือดนั้นจะยังคงดำเนินต่อไปเพื่อบั่นทอนกองกำลังจาก Lower Plane และเทพเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาจาก Upper Plane นั้นก็เข้าใจดีเลยว่าดินแดน Lower Plane นั้นยังคงสะสมกองกำลังต่อไปและในไม่ช้าพวกมันนั้นก็จะสามารถทำลายการป้องกันของดินแดน Upper Plane ได้ยกตัวอย่างเช่นเหล่าอสูร Demon พวกมันนั้นสะสมกองกำลังได้รวดเร็วเป็นอย่างมากกองทัพที่สูญเสียในแนวหน้านั้นจะได้รับการเติมเต็มในการรบครั้งที่2เหล่า Demon ได้คลานออกมาจากห้วง Abyss อย่างไม่หยุดหย่อนโดยหากไม่มีสงครามเลือดแล้วก็พวกมันนั้นก็จะสับสนไร้ทิศทางโดยเหล่าอสูร Demon ที่ชั่วร้ายและโกลาหลเหล่านี้ก็มักจะคิดแต่การทำลายล้างบางสิ่งและถ้าหากว่าไม่มีสงครามชั่วนิรันดร์อย่างสงครามเลือดแล้วพวกมันนั้นก็จะทำการหาที่ระบายใหม่ในไม่ช้าละก็พวกมันก็จะเบนเข็มมุ่งหน้าขึ้นสู่สวรรค์และในขณะเดียวกันในระยะยาวการพัฒนาของปีศาจ Devil นั้นเร็วกว่าสวรรค์เป็นอย่างมากนรกบาทอเฮลนั้นเป็นสถานที่ที่มีทั้งเศรษฐกิจแบบตลาดและแบบวางแผนดังนั้นในทางทฤษฎีแล้วผลผลิตของบาทอเฮลนั้นจะสูงกว่าสวรรค์ซึ่งมีเศรษฐกิจแบบวางแผนโดยสิ้นเชิงและไม่มีความยืดหยุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในขุมนรกทั้ง9จะมีโรงงานผลิตอาวุธที่ควบคุมโดยเหล่าปีศาจ Devil ระดับสูงและจะทำการผลิตอาวุธออกมาอย่างต่อเนื่องแต่อาวุธที่พวกมันผลิตมานี้นะไม่ใช่เพื่อการทำสงครามแต่เป็นการบังคับขู่เข็นให้ปีศาจระดับล่างนั้นทำการทำงานโดยปีศาจ Devil ระดับล่างที่ต้องการจะเลื่อนตำแหน่งจะต้องทำงานอย่างหนักทำงานล่วงเวลาในโรงงานผลิตอาวุธทุกวันในขณะที่เหล่าทูตสวรรค์และเหล่าเทพเจ้าที่สุขสบายนั้นกำลังการผลิตนั้นเทียบไม่ได้เลยกับเหล่า Devil หลายคนนั้นก็อาจจะสงสัยว่าหากสงครามเลือดสิ้นสุดลงแต่อาวุธสงครามที่เหล่า Devil ผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากมันนั้นใช้ไม่หมดแล้วก็พวกมันนั้นจะถูกนำไปไว้ที่ไหนและแน่นอนว่ามันนั้นจะต้องเป็นการโจมตีสวรรค์อย่างแน่นอนซึ่งสงครามเลือดนั้นก็เคยหยุดชะงักไประยะหนึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามหาจอมปีศาจแห่งนรกเอสโมเดอุสปรารถนาที่จะได้รับพลังเทพมาโดยตลอดและในช่วงเวลาที่อาณาจักรแห่งทวยเทพอย่างเทพีแห่งเวทมนต์มิสทาได้ล่มสลายลงทางอสูรนักเรียนและคนรับใช้แห่งเทพีแห่งเวทมนต์มิสทาได้ตกลงไปยังนรกโดยทางเอสโมเดอุสเจ้าแห่งนรกทั้ง9นั้นได้ทำการสังหารเขาและดูดซับพลังเวทมาดังนั้นเอสโมเดอุสนั้นจึงได้เลื่อนขั้นเป็นเทพจากนั้นเขานั้นก็ได้ทำการผลักห้วง Abyss เข้าไปในธาตุแห่งความโกลาหลใน Inner Plane และประกาศชัยชนะของเหล่า Devil ยุติสงครามเลือดอย่างไรเสียก็ตามหลังจากความสงบสุขเพียงชั่วครู่สงครามเลือดนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเพราะว่ามันนั้นถือว่าเป็นสงครามที่รักษาสมดุลของพหุจักรวาลและสงครามนี้จะไม่มีวันสิ้นสุดโดยเรื่องราวการหยุดชะงักและเริ่มต้นใหม่ของสงครามเลือดนั้นเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับเหตุการณ์อื่นๆมากมายซึ่งในภายหลังนะผมเรานั้นจะมาเล่ากันในตอนต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้ใครเห็นยังไงกับสงครามชั่วนิรันดร์อย่างสงครามเลือดกันบ้างก็เขียนมาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอ ที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้วช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ